ทุ่มยี่สิบเจ็ดนะพุธที่ สองเมษายน สองห้าหกแปด จะเป็นละปั่น เอากำลัง ได้ประมาณสี่สิบนาที ไปถึงตลาด ไปกินเบียร์ ก็จับเป็นช็อตๆไป ถ้าจุดนี้มัน ไม่มี อะไรน่าถ่ายก็ ช็อต หยุดช็อตไว้ ผ่านบริเวณสำคัญก็ จับเวลานะ ช็อต สาธุสาธุ เตยไปเลย แวะซื้อ ทุ่มสามสิบเจ็ด เอาคาราบาวดำขวดนึง ใจสด ทุ่ม สามสิบแปด ยี่สี่ ผ่านคาราโอเกะก็แวะถ่ายรูป